ฉัตรชัย เอียสกุล ลูกน้องคนสนิทที่สุดคนหนึ่งของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เพราะเป็นบุคคลที่ร่วมหัวจมท้ายมาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคความหวังใหม่ จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด แม้ความสัมพันธ์ของบุคคลทั้งสองจะไม่ได้เกิดจากความประทับใจเมื่อแรกพบ แต่ก็จบลงได้ด้วยความลงตัว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสถานะของฉัตรชัยที่นำมาสู่การได้ทำงานใกล้ชิดพลเอกชวลิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดเป็นเพราะความโดดเด่นในบุคลิกส่วนตัวของฉัตรชัยที่มีหัวใจของผู้ให้บริการ ที่สำคัญคือเขาเป็นคนมีไฟแช็กอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นพลเอกชวลิตขยับกระเป๋าเสื้อเตรียมคีบบุหรี่ขึ้นมาสูบเมื่อไร เป็นต้องเห็นไฟแช็กของฉัตรชัยไปจ่อที่ปลายบุหรี่ของนายทุกครั้งไป ชีวิตบนถนนการเมืองของฉัตรชัยไม่ได้ประสบผลสำเร็จมาตั้งแต่เริ่มแรก แต่เขากลับมีความผิดหวังเป็นจุดเริ่มต้น โดยสอบตกในการเลือกตั้งสสหนองคายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในสังกัดพรรคกิจสังคม ก่อนที่เขาจะชนะการเลือกตั้งสมัยแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งในช่วงที่เป็นสสปีแรกนั้นก็ได้ถูกพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผบ.ทบ.เชิญเข้าพบที่สวนรื่นฤดี พร้อมกับเฉลิมชัยเอียสกุลผู้เป็นน้องชาย และสุรพรดนัยตั้งตระกูล สสร้อยเอ็ด แต่การที่ขงเบ้งแห่งกองทัพไทยเรียกเข้าพบในครั้งนั้น ไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญให้สสหนุ่มกลุ่มนี้ไปร่วมตั้งพรรคใหม่ เพียงแต่ให้เล่าและวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองให้ฟังเท่านั้น ฉัตรชัยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นยังเป็นสสสมัยแรก จึงห่วงแต่เรื่องพื้นที่ และห่วงว่าจะได้เป็นสสอีกหรือไม่ ประกอบกับช่วงนั้นยังมองอะไรไม่ทะลุปรุโปร่ง คิดด้วยซ้ำว่าจะตั้งพรรคได้หรือ คนที่ออกจากราชการมาตั้งพรรคการเมืองจะเป็นไปได้ขนาดไหนกันเชียว นั่นคือความคิดครั้งแรกที่พบเจอพลเอกชวลิต แต่หลังจากนั้นแค่สี่ปี พรรคความหวังใหม่ก็ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยมีพลเอกชวลิตเป็นหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคทานตะวันเลือกก้าวเข้ามาในชีวิตฉัตรชัย ในช่วงที่เขากำลังอกหักจากการเลือกตั้งปี สองพันห้ ร้อยสามสิบเอ็ด โดยเข้ามาสู่ขอบุตรชายของเสี่ยกิมก่าย ธเนศ เอียสกุล ให้เข้าร่วมอุดมการณ์กับพรรคการเมืองน้องใหม่ ซึ่งประกาศตัวว่าเป็นพรรคของคนอีสาน ทำให้อดีตสสลูกอีสานอย่างฉัตรชัย รีบหอบข้าวของออกจากพรรคสตอโดยไม่รั้งรอ ในที่สุดก็พบกับชัยชนะทางการเมืองอีกครั้งในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ช่วงแรกที่ย้ายมาพรรคความหวังใหม่ ยังไม่ได้สนิทกับพลเอกชวลิต เพราะมีความเป็นทหารอยู่มาก ยังมีทหารคนสนิท มีคนคอยกัน คอยรับปฏิบัติงานต่างๆ ก่อนจะถึงมือ ฉัตรชัยเริ่มมาใกล้ชิดตอนได้รับแต่งตั้งเป็นวิปรัฐบาล เพราะประสานงานกับสสและหัวหน้าพรรค แต่ช่วงเวลาที่เริ่มซึมซับและเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพลเอกชวลิต คือช่วงที่เป็นเลขารัฐมนตรีแรงงาน แต่ก่อนที่ฉัตรชัยจะมาลงเอยในตำแหน่งนี้ เขามีลุ้นตำแหน่งรัฐมนตรีถึงสองครั้ง ครั้งแรกเป็นช่วงจัดตั้งรัฐบาลชวนหนึ่ง พรรคความหวังใหม่ในฐานะพรรคร่วม ได้โควต้า สิบเอ็ด ตำแหน่งจากทั้งหมด สี่สิบแปด ตำแหน่ง เมื่อหักลบกบหนี้จำนวนสสเป็นรายภาคแล้ว ภาคอีสานน่าจะได้โควต้ารัฐมนตรีถึง ห้า ตำแหน่ง แต่โผแรกที่ออกมากลับให้สิทธิ์ขุนพลอีสานเพียงสองคน และแน่นอนว่าไม่มีเก้าอี้สำหรับฉัตรชัย บรรยากาศภายในพรรคณเวลานั้นจึงมีทั้งการตั้งป้อมใส่กัน และมีการลักลอบเจรจาต่อรองตามแบบฉบับของนักการเมืองทั่วไป ในที่สุดภาคอีสานก็ได้โควต้ารัฐมนตรีไปถึงห้าคน แต่ชื่อของฉัตรชัยก็ยังไม่ติดทำเนียบรัฐมนตรี ครั้งที่สองมีการปรับครม.ชวนหนึ่งทับสองในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ฉัตรชัยมีลุ้นได้เป็นรัฐมนตรีอีกครั้งเมื่อนำสสหนองคายเข้าสภาได้ถึงสามคน แต่คราวนั้นพลเอกชวลิตเลือกเฉลิมพลสนิทวงศ์ชัย สสอุดรธานีขึ้นเป็นรัฐมนตรีแทน ส่วนฉัตรชัยได้ตำแหน่งเลขารัฐมนตรีแรงงานเป็นรางวัลปลอบใจ และช่วงนี้เองที่ฉัตรชัยเริ่มกลายเป็นเงาของพลเอกชวลิต เห็นพลเอกชวลิตที่ไหน เป็นต้องเห็นฉัตรชัยที่นั่น โดยเฉพาะเมื่อพลเอกชวลิตควักกระเป๋าเตรียมหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ ฉัตรชัยก็จะสวมวิญญาณบริกรหนุ่ม นำไฟแช็กมาต่อบุหรี่ให้นายทันที ฉัตรชัยมองว่าเรื่องนี้ไม่แปลก เมื่อรู้ว่าหัวหน้าสูบบุหรี่ เราก็พกไฟแช็กติดตัวตลอด ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้สูบบุหรี่ หรือท่านสูบบุหรี่ยี่ห้ออะไร บางทีก็เตรียมไว้ ปกติแล้วพลเอกชวลิตสูบบุหรี่ยี่ห้อ ห้าห้าห้า ซองแข็งสีเหลือง เราเป็นเลขาต้องทำในสิ่งที่ควรทำ แม้จะเป็นเรื่องปลีกย่อย การเอาใจนายในลักษณะนี้ บางคนมองว่ามีเบื้องหลัง แต่ฉัตรชัยกลับมองว่ามันคือพรสวรรค์ของตัวเอง เวลาคุยกับใคร ฉัตรชัยพอจะอ่านออกว่าเขาต้องการอะไร เจตนารมณ์ที่แท้จริงคืออะไร เรียกว่าเข้าใจคนอื่นได้ดี ดังนั้นจึงรู้ว่าจังหวะไหนควรปฏิบัติ จังหวะไหนควรไม่ปฏิบัติ บางครั้งเวลาอยู่ในสภา บิ๊กจิ๋วแวบหายไป ฉัตรชัยรู้ทันทีว่าท่านอยากบุหรี่ ฉัตรชัยก็จะทำหน้าที่ตามเดิมคอยไปแก๊กให้อยู่เสมอ ฉัตรชัยพยายามอธิบายว่าการเอาใจคนต้องรู้จังหวะนั่นอาจเป็นเพราะเขาเคยทำงานเป็นพ่อค้าวานิชมาก่อน ก็เลยมี Mind of Service หรือจิตใจให้บริการ ไม่ต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แม้ในการเล่นบทถนัดของฉัตรชัยจะมีเจตนาดีเป็นตัวตั้งแต่มันกลับทำให้ถูกเพื่อนร่วมพรรคค่อนขอดอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะเมื่อได้รับการอัปเกรดจากเลขารัฐมนตรีขึ้นเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ซึ่งครั้งที่เจ็บแสบที่สุดเห็นจะเป็นการออกมาตั้งข้อสังเกตของเปรมศักดิ์ เพียยุระ อดีตสสขอนแก่นและโฆษกพรรคความหวังใหม่ที่ระบุว่า ผมเห็นรัฐมนตรีฉัตรชัยได้แต่คอยถือไฟแช็กพร้อมเสมอที่จะจุดบุหรี่ให้ท่านพลเอกชวลิต เมื่อใดที่ท่านเอามือล้วงกระเป๋าควักบุหรี่จะสูบ ก็เรียกหารัฐมนตรีคนนี้วันๆไม่ได้ทำอะไร คำเหน็บแนมดังกล่าวเป็นประโยคทองที่ทำให้ฉายารัฐมนตรีไฟแช็กกลายเป็นสัญลักษณ์ติดตัวของฉัตรชัยกระทั่งทุกวันนี้ บริกรผู้นี้ยืนยันว่าไม่เคยเลือกปฏิบัติกับลูกค้ารายหนึ่งรายใดเป็นพิเศษ เพราะนอกจากผู้มีอำนาจในการให้คุณให้โทษอย่างพลเอกชวลิตแล้ว ฉัตรชัยยังแสดงความมีน้ำใจกับบุคคลอื่นที่อยู่รอบข้างด้วย หากเห็นใครกำลังจะสูบบุหรี่เขาก็ยื่นมือไปจับไฟแช็กแล้วจุดบุหรี่ให้เลย หรือถ้าต้องรับรองแขกต้องพาแขกไปเที่ยวไปกินข้าว ฉัตรชัยก็ต้องดูแลเรื่องบนโต๊ะอาหารต้องตักอาหารอย่างมีศิลปะต้องยกเก้าอี้ให้เขานั่งบางคนละเลยไม่มองตรงนี้ แต่ก่อนอยู่ในสภาทุกคนจะรู้ว่าฉัตรชัยเหมือนโดเรมอนมีทุกอย่างที่ต้องการบางคนบอกว่าใครมีปัญหาให้ถามหาฉัตรชัยเผื่อเขามี และส่วนใหญ่เขาก็มีจริง ในกระเป๋าของฉัตรชัยมีหลายอย่างทั้งไฟแช็กยาแก้ปวดหัวกระดาษทิชชู่หรือแม้แต่ไม้จิ้มฟัน อย่างไรก็ตามฉัตรชัยยอมรับว่าเขาถูกข้าราชการตั้งแง่พอสมควร หลังจากได้รับฉายา รัฐมนตรีไฟแช็ก ซึ่งข้าราชการหลายคนมองว่าเขาได้ดีเพราะรับใช้นาย แต่ฉัตรชัยก็ไม่ได้กดดันอะไร ตอนที่เป็นรัฐมนตรีมหาวิทยาลัยเขาต้องนั่งประชุมกับคณาจารย์ด็อกเตอร์ทั้งนั้น แต่เขาก็เฉยๆเพราะรู้ว่าลำดับประเด็นและต้องนำการประชุมอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้เรียนรู้จากพลเอกชวลิต ถึงบอกว่าโชคดีแล้วที่ฉัตรชัยยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในสองครั้งแรก แต่ได้เริ่มจากการเป็นเลขาของพลเอกชวลิต เพราะทำให้การเป็นรัฐมนตรีของเขาไม่เสียหาย ซึ่งในตอนหลังข้าราชการก็รักฉัตรชัยกันแทบทุกคน ณวันนี้ฉัตรชัยมองฉายาที่ได้รับแบบมีอารมณ์ขัน และเป็นฉายาที่ทำให้คนรู้จักชื่อและนามสกุลของเขาในวงกว้าง แม้ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉัตรชัยต้องแบกฉายาที่ไม่พึงประสงค์ไปทุกที่เพื่อรอการพิสูจน์ความจริง แต่เขาก็ยังเลือกเดินตามครรลองเดิม